สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกแนวคิดแห่งอนาคตนะคะ ที่แบบเมื่อก่อนอยู่ในหนัง Sci-Fi แต่ตอนนี้ เอ๊ะ มันเริ่มใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว วันนี้เราจะคุยกัน 3 เรื่องหลักๆ เลยค่ะ 1 คือโลกเสมือนจริงเต็มรูปแบบที่เราแบบดำดิ่งเข้าไปได้ทั้งตัวตนเลย 2 คือการเดินทางข้ามดวงดาวไปไกลๆนะคะ แล้วก็ 3 แนวคิดที่แบบสุดขั้วมากๆ ว่าจักรวาลเราอาจจะเป็นแค่โปรแกรมจำลอง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์เรื่องอนาคตแห่งความเป็นจริง โลกเสมือน อวกาศและจักรวาลจำลองนะคะ เราจะมาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว มีอุปสรรคอะไรบ้าง และมันเกี่ยวกันยังไง เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าค่ะ Full-Dive VR โลกเสมือนจริงเต็มรูปแบบ นึกภาพตามนะคะ อย่าง Oasis ใน Ready Player One หรือว่า NerveGear จาก Sword Art Online อะไรแบบนั้น คือมันคือการส่งจิตสำนึกเราเข้าไปเลย ไม่ใช่แค่แบบซ้อนภาพเหมือน Pokemon Go หรือแอปแต่งบ้านไอเกียที่เราเล่น ๆ กันอยู่นะคะ
ใช่ครับครับ คืออันนั้นมันเป็น AR VR แบบปัจจุบัน แต่ Full-Dive นี่คืออีกระดับเลย ความท้าทายหลักๆ เลยนะก็คือเรื่อง haptics หรือการจำลองสัมผัสให้มันสมจริง ตอนนี้ก็มีพวก Tesla Suit อะไรพวกนี้อยู่ครับ แต่ว่าหลายคนก็ยังบอกว่ามันเหมือนเอา subwoofer มาติดตัวมากกว่า ไม่ได้รู้สึกเหมือนสัมผัสจริง ๆ ขนาดนั้น แต่ก็เริ่มมีประโยชน์บ้างแล้วนะครับ อย่างการฝึกผ่าตัดทางไกล แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ คือส่วนต่อประสานสมองกับคอมพิวเตอร์หรือ BCI ครับ
อ๋อ BCI นี่เองที่มีทั้งแบบไม่ต้องผ่าตัดใช่ไหมคะ ที่เป็นหมวก EEG อ่านคลื่นสมองจากข้างนอก กับอีกแบบที่ต้องฝังชิปเข้าไปเลยอย่าง Neuralink หรือที่เห็นข่าวว่าจีนก็กำลังทำอยู่
ใช่เลยครับ แต่ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยคือ BCI ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่มันเน้นอ่านสัญญาณจากสมองมากกว่า คืออ่านเพื่อไปควบคุมแขนกล สั่งงานคอมอะไรแบบนี้ แต่ Full-Dive VR เนี่ยมันต้องการเทคโนโลยีที่เขียนข้อมูลประสาทสัมผัส กลับเข้าไปในสมองเราโดยตรงเลย ซึ่งโหมันซับซ้อนกว่ากันเยอะมากครับ มันมีทั้งปัญหาชีวภาพ คือร่างกายเราอาจจะต่อต้านสิ่งแปลกปลอม เกิดพังผืดรอบๆขั้วไฟฟ้า gliosis อะไรแบบนั้น แล้วก็ยังต้องการพลังคำนวณมหาศาล บวกกับ AI ที่ฉลาดมากๆ มาช่วยถอดรหัส แล้วก็สร้างสัญญาณสมองพวกนี้ขึ้นมาอีก นี่ยังไม่นับประเด็นจริยธรรมเลยนะครับ สิทธิในสมองความเป็นส่วนตัวทางความคิด อะไรพวกนี้อีกเยอะเลย
โห ฟังดูท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเขียนข้อมูลลงสมองเนี่ย เอาละค่ะ งั้นเราพักจากโลกเสมือน ลองมองขึ้นฟ้าไปเรื่องอวกาศกันบ้างดีกว่าค่ะ ทำไมเราถึงอยากไปดาวอื่นกัน ในหนังนี่มีเหตุผลเยอะแยะเลยเนาะ หาบ้านใหม่บ้าง หาแร่ธาตุบ้าง ตอนนี้ของจริงก็มีโครงการ Artemis ของ NASA ใช่ไหมคะ ที่จะกลับไปดวงจันทร์ ตั้งฐานที่นั่นเป็นเหมือนป้ายพักก่อนไปดาวอังคาร แล้วก็มียาน Starship ของ SpaceX ที่เขาออกแบบให้ใช้ซ้ำได้หมดเลย ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะ อ๋อ มีจำลองการใช้ชีวิตบนดาวอังคารจริง ๆ ด้วยนี่คะชาเป
ใช่ครับ แต่ว่า ปัญหาใหญ่ที่เรายังติดอยู่คือ ช่องว่างเรื่องพลังขับเคลื่อนครับ คือจรวดเคมีที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันไปได้ไม่ไกลพอ แรงไม่พอสำหรับการเดินทางข้ามดวงดาวจริง ๆ ตัวเลือกที่แรงกว่าอย่างจรวดนิวเคลียร์ความร้อน NTP ที่เคยพัฒนากันโครงการราโคก็เหมือนจะชะงักไปก่อน ส่วนจรวดฟิวชั่น แม้จะเริ่มมีข่าวดีเรื่อง Net Energy Gain คือสร้างพลังงานได้มากกว่าที่ใส่เข้าไปแล้ว แต่ก็ยังอีกนานเลยครับ กว่าจะเอามาขับเคลื่อนยานได้จริง ส่วนไอเดียล้ำๆอย่าง Warp Drive แบบใน Star Trek อันนั้นยิ่งเรียกว่าห่างไกลความจริงไปอีกครับ มันติดปัญหาเรื่องต้องใช้สสารประหลาดที่มีมวลติดลบ ซึ่งเรายังไม่เจอแล้วก็อาจจะขัดกับหลักฟิสิกส์ด้วย
นี่ยังไม่นับเรื่องผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์โดยตรงเลยนะคะ อยู่ในอวกาศนานๆ กระดูกพรุน กล้ามเนื้อฝ่อ แล้วก็เรื่องใหญ่เลยคือรังสีคอสมิกนอกโลก อันตรายกว่าบนโลกเยอะเลย เสี่ยงมะเร็ง เสียหายต่อสมองได้อีกค่ะ จากเรื่องนอกตัวอย่างอวกาศ คราวนี้เราลองกลับมามองคำถามที่อาจจะพื้นฐานกว่านั้นอีก คือตัวตนความเป็นจริงของเราเอง กับสมมุติฐานจักรวาลจำลอง ฟังดูเหมือนนิยายมากๆเลยนะคะ แต่มีนักปรัชญาชื่อนิกโบสโตรมเสนอไว้ได้น่าสนใจมาก เป็นเหมือนภาวะสามเส้า trilemma เขาบอกว่าอย่างน้อย1ใน 3 ข้อนี้ต้องจริงค่ะ คือ 1. มนุษย์เราอาจจะสูญพันธุ์ไปก่อนจะสร้างโลกจำลองที่สมบูรณ์แบบได้ หรือ 2. อารยธรรมขั้นสูงมากๆเนี่ยเขาสร้างได้นะ แต่เขาไม่สนใจจะสร้าง หรือ 3. มีความเป็นไปได้สูงมากที่เรานี่แหละกำลังอยู่ในโลกจำลองที่คนอื่นสร้างขึ้น ต้องย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นแค่ข้อโต้แย้งเชิงความน่าจะเป็น ไม่ใช่บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงแน่นอน
นี่ก็น่าสนใจครับ นักฟิสิกส์บางคนก็พยายามมองหา เรียกว่าบั๊กหรือร่องรอยในโค้ดของจักรวาลดู เช่น ความแปลกๆ ในโลกควอนตัมนี่แหละครับ การที่พลังงานหรือแม้แต่พื้นที่เอง มันดูเหมือนจะเป็นหน่วยย่อยๆ ไม่ต่อเนื่อง quantization อาจจะเหมือนพิกเซลบนจอภาพ หรือปรากฏการณ์ observer effect ที่สถานะอนุภาคยังไม่แน่จนกว่าเราจะไปวัดมัน อันนี้ก็มีคนเทียบกับเทคนิค lazy evaluation ในคอมพิวเตอร์ ที่แบบ render ภาพเท่าที่จำเป็นอะไรแบบนั้น มีข้อเสนอที่พอจะทดสอบได้ด้วยนะครับ อย่างแนวคิดของไซลอสบีนที่ว่าถ้าระนาบอวกาศเป็นเหมือนตะข่าย ก็น่าจะมีขีดจำกัดพลังงานสูงสุดของรังสีคอสมิก และทิศทางที่มันมาอาจจะไม่เท่ากันทุกทิศทาง
แต่ก็มีคนไม่เห็นด้วยเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างซาบินฮอสเซนเฟลเดอร์ก็แย้งว่า การจะจำลองจักรวาลที่ซับซ้อนขนาดนี้ มีทั้งควอนตัมทั้งสัมพัทธภาพ มันต้องใช้พลังประมวลผลที่แบบมหาศาลเกินจินตนาการไปมาก แล้วกฎฟิสิกส์ที่เราเจอมันก็ดูซับซ้อนเกินไปหน่อย ไม่เหมือนโปรแกรมที่ควรจะเขียนให้ง่ายๆเนาะ
อันกว่าสสาร และที่สำคัญมากคือมันไปแตกปัญหาที่ยากของจิตสำนึก Hard Problem of Consciousness ของ David Chalmers ที่ถามว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดประสบการณ์ต่างๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นจากก้อนเนื้อในสมองเราได้ยังไง ถ้าจิตสำนึกมันเกิดได้เฉพาะกับสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพจริง ๆ การจำลองสมองในคอมพิวเตอร์อาจจะสร้างได้แค่ซอมบี้เชิงปรัชญา คือดูเหมือนคนทุกอย่างแต่ข้างในกลวง ไม่มีประสบการณ์ความรู้สึกจริง ๆ ถ้าเป็นแบบนั้น ไอ้สมมติฐานจักรวาลจำลองก็อาจจะล้มไปเลยก็ได้ครับ
วาลจำลอง มันมีอะไรบางอย่างเชื่อมเชื่อมกันอยู่นะคะ
ใช่เลยครับ และตัวเชื่อมที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ครับ AI นี่แหละครับกำลังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในทุกๆ เรื่องที่เราคุยกันเลย มันช่วยวิเคราะห์ข้อมูลดาราศาสตร์ ช่วยควบคุมยานอัตโนมัติ ช่วยกรองข้อมูลจากการทดลองฟิสิกส์ หรือแม้กระทั่งช่วยสร้างแบบจำลองจักรวาล ตั้งสมมติฐานใหม่ ๆ ได้ด้วย
ภาพที่อาจจะใกล้ตัวเราที่สุดในอนาคตอันใกล้ก็อาจจะเป็นการใช้อวตารหุ่นยนต์ในอวกาศ ที่เราควบคุมจากโลกผ่าน VR BCI อะไรแบบนี้ แต่ถ้ามองไปไกลกว่านั้นล่ะคะ ถ้าเราสร้าง AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ที่ฉลาดเท่าหรือเหนือกว่ามนุษย์ได้จริง ๆ เขาอาจจะสร้างโลกจำลองที่ซับซ้อนมากๆขึ้นมาเองได้ หรืออาจจะสร้างจักรวาลในกระเป๋าขึ้นมาใหม่เลยก็ได้นะคะ
ซึ่งไทม์ไลน์เรื่อง AGI นี่ก็ดูเหมือนจะสั้นลงเรื่อยๆ นะครับ บางคนมองว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ใน 10 ปีข้างหน้าเลยด้วยซ้ำทศวรรษ 2030 เนี่ยครับ แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมคำถามใหญ่ๆ ทางจริยธรรมเหมือนกัน ทั้งเรื่องสิทธิของ AI เอง หรือการสร้างความทุกข์ทรมานในโลกจำลองอะไรแบบนั้น
ลองเนี่ย แม้จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปแล้ว แต่มันก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคใหญ่ๆ จริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องการเขียนข้อมูลลงสมอง เรื่องระบบขับเคลื่อนไปอวกาศไกลๆ หรือคำถามพื้นฐานสุดๆ เกี่ยวกับจิตสำนึก โดยทั้งหมดนี้มี AI เป็นเหมือนตัวเร่งที่ทำให้ทุกอย่างมันขยับเร็วขึ้นมากๆ อย่างน่าจับตามองเลยค่ะ
ครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อก็คือ ตอนนี้มนุษยชาติอาจจะกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เรากำลังสร้างเนี่ย มันอาจจะทำให้เราสร้างความเป็นจริงแบบใหม่ขึ้นมาได้ หรืออาจจะพาเราออกจากโลกนี้ไปเลยก็ได้ โดยมี AI เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ เราจะเลือกทางไหน จะขยายตัวออกไปสู่จักรวาลทางกายภาพ หรือจะเลือกมุ่งสู่ภายใน เพื่อสำรวจโลกเสมือนที่อาจจะไม่มีขีดจำกัดเลย การตัดสินใจของเราในวันนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตประสบการณ์ของมนุษย์ไปเลย